สวัสดีค่ะ สถานีรถไฟทุกคน <laughs> ลบสามองศานะคะ ลบสามองศาอยู่เลยทุกคน ช่วงหิมะนะคะ ช่วงหิมะนี่สถานีรถไฟนะคะ รถเมล์ค่ะ รถเมล์มาแล้ว สายใกล้ทุกคน นี่ข้ามแม่น้ำนะคะ นี่ข้ามแม่น้ำค่ะ สายสองค่ะ ไปชอมค่ะทุกคน ป้าเดินได้ ป้าจะไม่รอ <laughs> แต่ แต่ถ้ามันเร่งรีบเนาะทุกคนเนาะ บางครั้งอ่ะ การทำงานด้วยอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามาเดินอีกมันก็จะใช้พลังงานไปเยอะค่ะ ก็ต้องคอยอย่างนี้นะคะ ช่วงนี้รถมาช้าค่ะ ไม่ค่อยมากนะคะ รถเมล์
Voie en raison d'une météo défavorable, le train L à destination de Milan de huit heures cinquante-deux ne circulera aujourd'hui. Le prochain train vers
ติดค่ะทุกคน โอ้ย ออกยาก ออกยากมากเลยอะ
Le train I C à destination de Dinan de neuf
นะคะ เนาะ ไม่ ไม่ไม่คล่องตัวทุกคน
qui partira de la
ไม่คล่องตัว มีไม่มากนะคะ คนมีไม่มากเลย
Direction S cinquante et un à destination de Nantes de huit heures quarante-neuf arrivera dans quelques
มันสายแล้วทุกคน
Une place de première classe
แปดโมงกว่าแล้วจะเก้าโมงแล้วนะคะ
en sécurité.
ผู้คนก็ไม่มากแล้ว ป้าก็เลือกเวลานะคะ คนมากก็อันตราย โอ้
À destination de
สังเกต เอ่อ เยอะอยู่นะคะ เกือบคืบนะคะ หิมะ
Ce train s'arrête
เยอะอยู่นะคะ เกือบคืบเนาะ เนี่ย
Monaco,
นะคะ
Liège-Paris, Liège-Saint-Lambert, les voyageurs à destination de Liège-Gare ne doivent pas embarquer dans les deux dernières voitures.
มือแข็งทุกคน เลื่อน เลื่อน เอ่อ เลื่อนกล้อง เลื่อน เรียกอะไร <laughs> ซูมอะไรอย่างเงี้ย เลื่อนหน้าไม่ได้ หน้าจออ่ะ เรียกไม่ถูกนะคะ รถไฟกำลังออก ส่วนใหญ่จะมีแต่เข้า ป้า ป้าเห็นเมื่อกี้นะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าสายไกลไหม ลักเซมเบิร์กไหม นะคะ อาจจะไปลักเซมเบิร์กด้วยนะคะ แต่ถ้าไปเนเธอร์แลนด์ ถ้าไป ฝรั่งเศสเลือกไปทางฝั่งซ้ายมือนะคะ ไปต่อที่บรุสเซลนะคะ นี่ป้าไม่แน่ใจ อาจจะเป็นซิเนดีนองนะคะ เพราะว่าไม่ยาวมาก อีกมุมหนึ่งนะคะ
À destination de Paris, Luxembourg, huit heures quarante-sept, circule actuellement.
ตรงนี้จะรื้อค่ะทุกคน ตรงนี้จะรื้อนะคะ ห้าง ซี เอ ห้างสรรพสินค้านะคะ ข้างหลังเนี่ย ที่เป็นอ่าของเจ้าของที่เป็นของชาวเนเธอร์แลนด์นะคะ เขาจะรื้อแล้ว รื้อหมดเลย parking ด้วยนะคะ parking ที่ป้าเคย เคย เคยซูมกล้องให้ดูนะคะ ตอนที่ไลฟ์สด เขาจะรื้อแล้วก็จะสร้างศูนย์การค้าใหม่นะคะ ต้นไม้ก็จะตัดนะคะ รั้งไม่ได้แล้ว รั้งไม่อยู่แล้วนะคะ รั้งไม่อยู่แล้ว Bonjour มาดามยิ้มให้ เสียดายทุกคน ต้นไม้นะ ป้าก็เคยลงชื่อนะคะ อนุรักษ์อะไรอย่างเงี้ย ว่า อ่า ไม่เห็นด้วยที่เขาจะรื้ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่เห็นด้วยกับการสร้างอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าไม่ มัน มันขัดขวางความตั้งใจของเขาไม่ได้นะคะ เพราะว่าไม่เข้าใจเหมือนกัน เอา ฉัน ฉันไม่จับคุณแล้วคุณจะมาหันมาทำไมอ่ะ <laughs> แม่คุณ <laughs> สงสัย หันมาก็เจอกล้องสิคะคนสวยนะคะ อันนี้ทางลงไปชั้นรถไฟโดยตรงเลยนะคะ ตรงนี้เป็นใต้ดินเลยนะคะ รถไฟ ข้างบนจะเป็นอ่าที่รอผู้โดยสารเนาะ ข้างบนก็จะเป็น bus station นะคะ ตรงนี้คือ ทุกคนตรงนี้เป็นน้ำแข็ง เอ เป็นละ ตรงนี้ถูกเกลือค่ะ เป็นน้ำแล้วนะคะ ละลายเป็นน้ำทุกคน <laughs> รองเท้าก็จะไม่ <laughs> หน้ามืดตรงนี้โรยเกลือค่ะทุกคน ฉีดค่ะ ทั้งฉีดทั้งโรยค่ะ เนี่ย เนี่ย ลื่นนะเนี่ย ลื่น นะ เละเลยนะคะเนี่ย ทั้งขุดเมื่อกี้เห็นรถรถตักนะคะรถ รถขุดหิมะมันรถดำเลย นี่คือ ห้างต่างๆนะคะนาลาก้าทุกคน แล้วก็โรงแรมนะคะกรองโมเตน เดอะฟรองด์นะคะ กรองโมเตนเดอะฟรองด์นะคะตรงนั้นเลย ค่ะ โอ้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 พ่อคุณพ่อคุณ แม่คุณแม่คุณแม่คุณมาขวางเขา ข้ามข้ามนิดหนึ่งนะคะ ห้างตรงนี้ก็จะรื้อทุกคนเนี่ย ซี อาร์ ซี อาร์ นะคะ อีกมุมหนึ่งเนาะอันนี้ก็คือ ที่เขาเชื่อมกับอาลาก้านะคะเขาคงวางแผนเรียบร้อยแล้วนะคุณ คือจะรื้อตรงนี้นะคะรื้อตรงนี้รื้อหมดเลย อืมทุกคนดูทาง ตุ้มเป๊ะเลยนะคะตุ้มเป๊ะตุ้มเป๊ะเลยนะคะ นี่เลย เดี๋ยวป้าก็จะเข้าบ้านแล้วทุกคน ไปแช่น้ำร้อนแล้วนะคะ ไม่ไหวแล้ว มือ โอ้ยกองชาทุกคน นะคะเป็นแฟรนไชส์เนาะเขา เขาขายน้ำปั่นคล้ายบ้านเราอ่ะมี ไข่มุกมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะ เขาเพิ่งมาสร้างทุกคนสร้างตอนหน้า หน้าใบไม้ร่วงใครหรือว่าหน้าหน้าหนาวนี่แหละป้าเลยยังไม่ได้ชิมนะคะ รอให้ร้อนๆก่อน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ที่มีให้กับป้าแมวนะคะ ขอบคุณค่ะ อืมอืมอืมหลบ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  ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ จับนิดหนึ่งนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ